ความคืบหน้าจ๊อบปอกระติกอัปเดตความคืบหน้าการเสียชีวิตของแตงโมที่ตกเรือสปีดโบ๊ทช่วงกลางดึกวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ล่าสุดวันที่ สิบเก้า พฤษภาคมอัยการสั่งเอาผิดแก๊งบนเรือสปีดโบ๊ทด้านปอตนุพัฒน์โดนตั้งข้อกล่าวหาเพิ่มโดยทางเนชั่นออนไลน์รายงานว่านางสาวสุภาพรนิปวณิชอัยการจังหวัดนนทบุรีเรียกพันตำรวจโทสุพันธ์ขันอาสาหัวหน้าพนักงานสอบสวนสภ.เมืองนนทบุรีผู้รับผิดชอบในคดีการเสียชีวิตของแตงโมนิดาเดินทางมารับสำนวนการสอบสวนกลับไปดำเนินการสอบสวนใหม่พร้อมกับให้แจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มเติมกับกระติกและจ๊อบในข้อหาร่วมกันประมาทเป็นเหตุทำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายทั้งนี้ยังสั่งตั้งข้อกล่าวหาเพิ่มเติมกับปอในข้อหาเสพวัตถุออกฤทธิ์ต่อจิตประสาทหลังมีการตรวจพบสารในกลุ่มเบนโซไดอาซิปินชนิดอัลฟาโซแลมซึ่งปอได้ยอมรับว่ากินยาดังกล่าวไปเพื่อระงับอาการวิตกกังวลส่งผลทำให้ผู้ต้องหาแก๊งสปีดโบ๊ททั้งห้าคนถูกแจ้งความข้อหาร่วมกันประมาทเป็นเหตุทำให้แตงโมนิดาจมน้ำเสียชีวิตซึ่งผู้ต้องหาทั้งหมดจะต้องเดินทางมารายงานตัวกับทางอัยการจังหวัดนนทบุรีในวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมขอขอบคุณข้อมูลจากขอบข่าวขอบคุณค่ะ